สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เป็นเรื่อง สมชัย ซัดภูมิใจไทย ประท้วงแล้วได้อะไร ประยุทธ์เครียด บิ๊กตู่ไม่จอย เหตุรถไฟฟ้าสีเขียวยังแผลงฤทธิ์ ด้านบิ๊กป๊อกแจง มท.ไม่ได้ถอนออกจากวาระการประชุม ยัน ครม.พิจารณาแต่ให้กลับไปเคลียร์ข้อทักท้วงคมนาคม ขณะที่โฆษกประยุทธ์แจง ครม.ตีกลับ นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เขียนข้อความทางเฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็น กรณีรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทย ลาประชุม เพราะกระทรวงมหาดไทยเสนอขอความเห็นชอบผลการเจรจาและเห็นชอบร่างสัญญาร่วมลงทุน โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ซึ่งพรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยกับวาระดังกล่าว โดยระบุว่าไม่เข้าประชุม ประท้วงแล้วได้อะไร ไม่เห็นด้วยทำไมไม่เข้าไปเถียง เพื่อจะได้มีมติครม.ที่เหมาะสม ไม่เข้าประชุมก็ผ่านเป็นมติครม.ที่ต้องร่วมรับผิดชอบอยู่ดี คนไม่เข้าประชุม ไม่เห็นเข้าท่า คนนั่งหัวโต๊ะ ถ้าคุมประชุมไม่ได้ ก็กลับบ้านไปเถอะ บริหารประเทศกันแบบนี้ วังเวงครับเขาบอกอีกสองสัปดาห์มาเสนอใหม่ อย่าลืมลาประชุมครม.ทั้งพรรคล่วงหน้าด้วย ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ครม.พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้พูดคุยนอกรอบกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี และนายธีรพงษ์ วงศ์ศิววิลาส ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ฝ่ายข้าราชการประจำ สำนักนายกรัฐมนตรี โดยมีสีหน้าค่อนข้างเคร่งเครียด โดยนำเอกสาร ซึ่งคาดว่าเป็นรายละเอียดของโครงการต่อขยายสัมปทานรถไฟฟ้า สายสีเขียว ภายหลังจากที่ประชุมครม.มีมติรับทราบการต่อขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอแต่ได้ให้ไปชี้แจงตอบคำถามกระทรวงคมนาคมให้ชัดเจน ก่อนที่จะนำกลับเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมครม.ใหม่อีกครั้ง จากนั้นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน หรือแถลงภายหลังการประชุมแต่อย่างใด เพียงแต่หันมาโบกมือให้สื่อมวลชน ก่อนเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปทันที โดยก่อนหน้านี้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปรอที่ห้องเขียว ซึ่งคาดว่าเป็นการหารือนอกรอบกับนายอาคม ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุม คณะรัฐมนตรี ครม.ถึงการพิจารณาโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ว่าณตอนนี้ทางกระทรวงคมนาคมยังต้องการให้ชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งครม.มีมติให้ไปชี้แจงเพิ่มเติมข้อมูลและเสนอกลับเข้ามาใหม่ หลังจากที่กระทรวงคมนาคมมีหนังสือทักท้วงมาสี่ข้อก็ต้องไปชี้แจงและนำกลับมาเสนอใหม่ และวันนี้ที่ประชุมครม.ได้มีการพิจารณาวาระดังกล่าว ไม่ได้เป็นการถอนออกไป เพียงแค่ให้เอาข้อมูลมาเพิ่มเติม และพิจารณาในที่ประชุมครม.ครั้งต่อไป นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ว่าครม.รับทราบแนวทางการแก้ปัญหาของร่างสัญญาร่วมลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว โดยมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยกลับไปทำคำชี้แจงเพิ่มเติมในประเด็นของกระทรวงคมนาคมครั้งที่สิบเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และให้นำเข้าสู่การประชุมครม.เพื่อพิจารณาโดยเร็ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ